กลับมาแล้วนะครับกับช่อง แปด มวยไทย Super Champ นะครับ เราอย่าเสียเวลาเราไปมันกันต่อเลยดีกว่ากับศึกมวยรอบ Global House eight Women Tournament Championship ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ คู่ถัดไปของเราดีกว่าครับ เป็นมวยหญิงในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมนะครับขุนเข่าสาวนักสู้ทายาทตระกูลมวยจากกรุงเทพมหานครนะครับ ในค่ำคืนนี้ครับ เธอจะต้องเจอกับสาวยุโรปจอมแกร่งพลังสูงจากสเปนนั่นเองนะครับ เกมวันนี้จะลงเอยยังไง เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อม ๆ กันครับ แต่ว่าแน่นอน หากใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอ เข่าลอยหรือศอกกลับนะครับ แอนตาซินจะมอบให้ หมื่น บาท จระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาทครับ และนอกเหนือจากนี้ในค่ำคืนนี้นะครับ เรายังมีรางวัลพิเศษนะครับ นั่นก็คือรางวัล Fight of the Night คู่มวยเดือด และ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ Ladies and gentlemen, it is time for the second fight of tonight between Thailand and Spain. Let's all welcome Maisha Katz from Spain. At twenty-five years of age, with a record of thirty-five fights and twenty-three wins. สาวคนนี้นะครับ แกร่งสุดๆครับ ต่อยในยุโรปและเมืองไทยมาเพียบนะครับ ตั้งใจมาคว้าเข็มขัดเต็มพิกัดเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ และตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่ชกของเธอครับ เพชรสโรชา ลูกทรายกองดินจากกรุงเทพมหานคร อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งชนะมา สี่สิบสี่ ครั้งครับผม นี่คือสาวแข้งดุ วงในดุดันขาเข่าสุดอันตรายนะครับ กล้าแลกกล้าลุย และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ได้แก่กรรมการสราวุธพรหมคง
มาถึงคู่ที่ สอง ของศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับคู่ที่ สอง ครับเพชรสโรชาลูกทรายกองดินจะพบกับสาวจากสเปนไมชาคาร์ส
อ่ะยี่สิบห้ากับยี่สิบหกครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ นี่คือตระกูลมวยครับคุณพ่อมาเองครับ นพฤทธิ์นะครับอยู่หันเงาะ ขึ้นไปสวมมงคลให้กับทางด้านของเพชรสโรชา เป็นคนที่แปดของครอบครัวนะครับ ในจำนวนทั้งหมดสิบหกคนนะครับ ชกมวยกันทั้งบ้านนะครับ นี่คือโฉมหน้าของเพชรสโรชาลูกทรายกองดิน นี่เป็นคุณแม่ลูกสี่นะครับดูร่างกายเนื้อตัวยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ครับ อ่าครับขวัญข้าวนั้นไปรออยู่แล้วนะครับคู่นี้ใครชนะก็ไปเจอขวัญข้าวครับ
คู่ต่อสู้ของเพชรสโรชาวันนี้นะครับเป็นสาวจากประเทศสเปนนะครับ ไมชาคาร์ด อยู่ในทีมงานของภูเก็ตไฟท์คลับนะครับรายนี้ครับ วัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร เป็นคู่ที่ถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับ เอท Man Tournament นะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ มาแล้วครับทางด้านของสตรีฟินตูนนะครับซาร่าโกเฮียขวัญใจสอตะวันรุ่งและดอกไม้ป่าแฟร์เท็กซ์นะครับ ใครจะเป็น ผู้ชนะเลิศนะครับในสาย B นะครับของศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
อ่ะติดตามนะครับกด หมายเลขแปดชมทาง ช่องนี้นะครับแฟนๆครับ อ่ะดูการไหว้ครูบริกรรมคาถาครับการตั้งสมาธินะครับ กำหนดลมหายใจ สวยงามครับดูครับไม่ใช่เฉพาะเกมการต่อสู้ครับศิลปะวัฒนธรรมของความเป็นไทยครับ ซึมซับลงไปในหัวใจของชาวต่างชาตินี่คือสาวสเปนครับไมชาคาจากภูเก็ตไฟท์คลับ
และ Global House นะครับยังมีแคมเปญพิเศษพบกับใช้ร้อยชิงล้านซีซั่นเก้านะครับช็อปครบทุก เก้าร้อย บาทลุ้นรถยนต์ไฟฟ้า โอรากู๊ดแคทรุ่นท็อปถึง เก้า คันนะครับและรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาทจับรางวัลทุก สาม เดือนนะครับและ หก ตุลาคมที่ผ่านมานี้ก็แจกกันไปแล้ว สาม คันนะครับยังมีอีก หก คันให้ลุ้นกันครับ
อ่ะติดตามครับขอบคุณแฟนๆนะครับหน้าจอช่องแปดครับเปาบอยครับทำหน้าที่ครับสราวุธพรหมคง ซ้ายมือคุณพ่อนะครับ ต้องบอกว่าครอบครัวนี้ได้ดีเพราะการชกมวยจริงๆครับ ชกมวยกันทั้งบ้านนะครับ นักชกสายเลือดมุสลิมนะครับทางด้านของเพชรสโรชาลูกทรายกองดิน ขวามือหน้าจอก็ทีมงานของภูเก็ตไฟท์คลับครับ ด้านล่างก็มีพี่เล็กภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ มายืนกำกับอยู่หลังมุมน้ำเงินครับ
และนักมวยทุกคนนะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษนะครับ Fight of the Night นะครับคู่มวยดุเดือดแล้วก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับรับรางวัลไปเลยรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ติดตามครับแฟนๆครับอาครับไปดูคู่ที่สองครับ โอ้พุ่งเข้าใส่เลยครับ ไมชาคาร์
แหมคงจะมันจากคู่ที่แล้วนะครับน่าจะนั่งชมจากห้องพักเลยครับเห็นคู่ที่แล้วโอ้โหใส่กันตุบตับตุบตับครับ
อ่าครับก็สไตล์อย่างนี้อยู่แล้วครับช่องแปด ไม่มีหน้าเสือมีแต่หน้าแข้งครับอ้าวครับใส่เลยครับ คนที่แข็งแรงแข็งแกร่งที่สุดครับเข้าสู่รอบต่อไป
ก็อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากลุ้นรางวัลพิเศษนะครับไปทายผลมวยวันนี้ครับที่ Facebook Fanpage ของ Global House ครับ ชมไปด้วยเชียร์ไปด้วยนะครับแล้วก็ไปลุ้นรางวัลกันที่เพจของ Global House กันได้เลยครับ โอ้บุกตะลุยเข้าใส่เลยครับไมชาคานครับไม่ต้องถามชื่อถามแท้ครับ พยายามจะชวนบู๊ชวนแลก กอดวงในเอานวมป้ายหน้าครับ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ถนัดนักเท่าไหร่
อืมสายหน้าครับเป็นนักมวยที่เตะต่อยสวยนะครับทางด้านของเพชรสโรชา แต่ว่าไมชาคาร์นี่อย่างที่ทราบๆอยู่ครับ ประเภทมอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้าอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วทีมภูเก็ตไฟท์คลับนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ พละกำลังนี่แม่หายห่วงครับ อ้าวครับเสียบในตีเจ็บก็จะปล่อยให้ตีนะครับ
โอ้สงครามวงในมาแล้วครับทั้งไมชาคาแล้วก็เพชรสโรชาครับ
โอ้ดูดันดูดันหน้าครับ
ต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยครับ
ใช้ท่อนแขนขวานี่ดันหน้าของเพชรสโรชานะครับ
พยายามฉาดแล้วก็ออกแข้งขวานะครับเพชรสโรชาแต่ว่าไมชาคาถึงตัวแล้วครับ เตรียมแผนมาเล่นวงในโดยเฉพาะโอ้ดักเอานวมป้ายหน้าครับ แม่เทคนิคแท็กติกนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับสาวจากสเปนรายนี้
นี่ครับโอ้
จะดึงศอกกลับร่วงสิครับอย่างนี้ครับ
ฮีรันม้วนแผ่นดินครับ
รางวัลพิเศษครับ
โอ้โห ฮีรันม้วนแผ่นดินสวยงามมากครับต้องเข้ามุมกลางครับ โอ้ ถ้าน็อกไปนี่โอ้โหรับรางวัลอื้อซ่าเลยนะครับ ไหวไม่ไหวครับปากฉีกไปแล้วนะครับมุมปาก อ้าวครับเปาบอยต้องเบรกครับโอ้โหสวยงามมากครับ ศอกกลับของเพชรสโรชาฮิรันม้วนแผ่นดินไหวไหมโอ้ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ โอ้ต้องถามอาจารย์ปิยะเหลียงสุดใจแล้วครับ เป็นรางวัลนะครับถือว่าแจ็คพอตแตกด้วยนะครับได้รับรางวัลพิเศษนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ จะเพลี่ยงพล้ำอยู่แล้วนะครับเพชรสโรชาลูกทรายกองดินครับ ดึงศอกกลับครับฮิรันม้วนแผ่นดินเหลือเชื่อจริงๆครับ
อย่างนี้ก็รับไปเลยครับรางวัลพิเศษจากไอตาซินนะครับใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยและคู่ต่อสู้ครับเป็นการสอกกลับนะครับไทยนครพัฒนาจำกัดมอบให้
โอ้โห
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับวันนี้
โอ
มวยหญิง
้เหลือเชื่อจริงๆครับ นี่ครับมวยหญิงเตะก้านคอก็มีมาแล้วครับเดี๋ยวดูภาพช้าเลยครับ ไม่ต้องรอนานครับ อ้าวครับดูดีๆนะครับ โอ้โหนี่ครับนี่คือศาสตร์คือศิลป์ของแผ่นดินครับ นักมวยสาวก็ทำได้ครับ ดูครับภาพช้าๆชัดๆครับ จะเพลี่ยงพล้ำอยู่แล้วนะครับเพชรสโรชาโดนขวางหน้าโดนตีเข่าดิอาการไม่ดีครับดึงศอกกลับครับโอ้โห องศาลงตัวเป๊ะจริงๆครับ สุดยอดครับขออีกทีได้ไหมครับทีมงาน ดูกันอีกทีครับเปี้ยงเข้าไปครับ ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อครับแต่ว่าเป็นภาพที่ต้องบอกว่าอยู่ในความทรงจำของทั้งคู่เลยครับ มาหลายๆรอบเลยครับมาหลายๆรอบเลยครับดูครับ โอ้โหสุดๆจริงๆครับ ขออีกหลายๆมุมเลยครับทีมงานเวลาเหลือเฟือแน่นอนครับ อ่าครับรอเป็นเบรกหน้าก็แล้วกันครับทีมงานบอกไปพบคุณกายก่อนเลยครับเชิญครับ
สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โหสำหรับคู่ สอง ของเราในค่ำคืนนี้นะฮะ สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยการศอกกลับนะครับ เพราะฉะนั้นแอนเตอร์ซินครับ รับไปเลย หมื่น บาทจากแอนเตอร์ซินครับ โอ้โห และผู้ชนะแน่นอนครับของเราในค่ำคืนนี้นะครับ เพชรสโรชา ลูกทรายกองดินไปเลยแดง